คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม วัยรุ่นที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
โอ้ คูณ77ดันขึ้นไปที่คูณ88เอาวะเอาวะ combo นี้ไร้กาดจะเป็นคูณ100หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเฮียยังไม่เคยคูณถึง100เลยนะโอ้โหจบไปที่คูณ89นะฮะ โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตเด้งครับเพื่อนๆ กราบสวัสดีพลพรรคนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Channel เฮียเฟียเฮียแฟร์พารวย Channel อีกแล้วเช่นเคยวันนี้เราอยู่กับเกมคลีโอพัตรานะฮะวัยรุ่นเป็นเกมสล็อตของค่าย PG สล็อต3ช่องนั่นเองนะจ๊ะเบเบโอเคเฮียพกทุนมาที่400 บาทวันนี้ทุนน้อยอีกแล้วนะ โอเควันนี้เล่นในช่วงเวลาประมาณ8 โมง 9 โมงวัยรุ่นวันนี้จะมาสร้างกำไรอีกนะจะมาสร้างกำไรให้ดูโอ้โหวายมาก่อนฮะโอ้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 ซื้อ future แม่งเลยหมั่นเขี้ยวจัดไปหนึ่งทีฮะ300 บาทนะฮะใน bet 4 บาทเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะวัยรุ่น โอเค scatter มาแล้วนะฮะเกมนี้จะมีตัวเพิ่มตัวคูณด้วยนะเฮียกดไปก่อนนะ แต่ก็มีโอกาสที่ตัวคูณจะล้มเหลวนะจัดไป บวกไปอีก2ดิบวกไปอีก2ดิวัยรุ่น จัดไป บวกไปอีก3สิบวกไปอีก3สิเดี๋ยวรู้จักเฮียเลยนะ จัดไปชนะรางวัลการหมุนฟรี10 รอบ แล้วก็ได้ตัวคูณเพิ่มทบด้วยนะเกมนี้อ่ะวายมาก่อนเลยจังหวะนี้ดันขึ้นไปที่คูณ5และไม้กางเขนมาครับไปต่อไหมไปต่อครับดันขึ้นไปที่คูณ13นะวัยรุ่นโอ้ยแล้ววายมาอีกหนึ่งช่องตอนนี้คูณ17คูณ17ไปคูณ21ฮะ ไม้กางเขนมาอีกหนึ่งช่องดันขึ้นไปที่คูณ25วัยรุ่นจัดไปดีเงินรางวัลก้อนโตเด้งนะฮะแบบนี้ super mega ที่390 บาทครับโอ้โห มาแป๊บเดียวนะฮะไปก่อนแล้ว390จัดไปอีกดิคูณ25เข้าไปจังหวะนี้ยังไง50 บาทครับอู้หูตอนนี้ยังเหลือหมุนฟรีอีก7 รอบ combo ให้หน่อยวายมาแล้ว1ช่องวายมาแล้ว จัดไปคูณ29ไปที่58 บาทฮะเพื่อนๆ bet มันน้อยนะ bet 4 บาทแต่ก็ค่อยๆต่อทุนไปฮะ วายมาแบบนี้สิดันขึ้นไปที่คูณ37ครับวัยรุ่นสัญลักษณ์10มาแล้วตอนนี้ แล้วสัญลักษณ์วายต่อไปอีกครับโอ้โห คูณ45ตอนนี้ดันขึ้นไปที่คูณ49ว้าวว้าวว้าวคูณ53เอาดิเดี๋ยวรู้จักเลยฮะสัญลักษณ์10ก็มาฮะจังหวะนี้ ยังไงต่อไปครับคูณ61ครับเพื่อนๆจับตาดูให้ดีครับตอนนี้โอ้โหสัญลักษณ์10มาไม่หยุดมาไม่หยุดครับตอนนี้คูณ69เข้าไปแล้ววัยรุ่นสัญลักษณ์ Y มาอีกครั้งตอนนี้ดันขึ้นมาที่คูณ73โอ้ คูณ77ดันขึ้นไปที่คูณ88เอาวะเอาวะ combo นี้ร้ายกาจจะเป็นคูณ100หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเฮียยังไม่เคยคูณถึง100เลยนะโอ้โหจบไปที่คูณ89นะฮะ โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตเด้งครับเพื่อนๆ super mega ที่ 1,459 บาท เฟี้ยวสุดๆวัยรุ่นบอกได้เลยว่าเฟี้ยวสุดๆตานี้โคตรคุ้ม คูณ89ยังเหลืออีก4รอบเข้าให้หน่อยเถอะ คูณ93จัดไปดิ4บาทคูณ93เข้าไปที่ super mega 372 บาทครับเพื่อนๆแม่ แล้วยังเหลืออีก3รอบตอนนี้ คูณให้หน่อยเอ้ย แม่งไม่เข้าอ่ะอีก2รอบยังไงดีวัยรุ่น เข้าให้หน่อย คูณ97ไป ดันขึ้นมาอีก ก็ยังดีวะ97คูณ2ไปอย่างน้อยๆก็194 บาทฮะเพื่อนๆจัดไปจัดไป ไปต่อฮะไปต่อฮะ เอา scatter มา1ครับตอนนี้อยู่ที่คูณ101ฮะและรอบสุดท้าย ก่อนจะจากกันไปโอ้โห น่าเสียดายฮะมาดูเงินรางวัลรวมทั้งหมดกันครับผม 2,523 บาทครับโอ้ว้าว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  ไม่ธรรมดาจริงๆแต่เฮียคิดว่าจากทุน400 บาทตอนนี้ก็คุ้มแล้วนะแต่ขออีกสักนิดนึงนะก่อนจะจากกันไปเราจะขอต่อทุนอีกสักนิดนึง เอาไงดีวัยรุ่นเราจะซื้อ future ไปกันเลยดีไหม ฮะ เดี๋ยวขอปรับ bet ก่อนแล้วกันนะอย่างนั้นนะ จัดไปสัก bet 30แล้วกันนะ แล้วก็ซื้อ future ไปเลยฮะ 2,250 บาทจัดไปครับก่อนจะจากกันไปขออีกทีนึงทีสุดท้ายเดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวรู้จัก เล่นพนันไปก่อนเอาตัวคูณไปก่อนเอาตัวคูณไปก่อนวัยรุ่นจัดไป เพิ่มรอบไปก่อนนะฮะเพิ่มรอบไปก่อน ทั้งเพิ่มรอบตัวคูณนะฮะอันนี้มันจะเป็นคูณทบไปเรื่อยๆนะฮะ จัดไปหมุนฟรี10รอบนะฮะแล้วบวกเพิ่ม ตัวคูณทบทีละ3จัดไป รอบแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่าเป็นแบบนั้นวัยรุ่นไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเกลืออย่าเกลืออ้าวเรียบร้อยเน็ตไม่ค่อยดีนะฮะ โอ้ อะไรวะเนี่ยเด้งเฉยเลย เอาใหม่ฮะไม่เป็นไรฮะรอบมันยังต่ออยู่วัยรุ่น ไปต่อไปต่อ อย่างเล่นต่อได้ฮะเหลืออีก6รอบสุดท้ายแล้วโอ้สงสัยจะเกลือหรือเปล่าตอนนี้ยังไง scatter มาโอ้โห ไม่เข้าอีก5รอบเรียบร้อยกูเกลือแน่ๆตอนนี้ยังไง scatter มา1โอ้โหไม่ได้อีกแล้วนะวัยรุ่นไม่ได้ไปต่อ เหลืออีก4รอบและอีก3รอบเท่านั้นโอ้โห bet 30กูพังพังแน่ๆพังแน่ๆสภาพนี้ โอ้ยังไม่เข้าเลยไม่เป็นไรฮะวายมาแล้ว2ช่องครับจังหวะนี้สัญลักษณ์ J ต่อมาครับดันขึ้นไปที่คูณ13สัญลักษณ์ J มาอีก2ช่อง ต่อให้หน่อยต่อให้หน่อยไม่เป็นไรฮะ66คูณ16ฮะเงินรางวัลเมกะที่ 1,000 บาทนะโอ้โห 1,056 บาทได้อยู่ดีกว่าไม่ได้เลย อีกหนึ่งรอบสุดท้าย ยังไง วาย คอมโบหน่อย ดันขึ้นไปที่คูณ19ครับแล้วไม้กางเขนมาครับจังหวะนี้โอ้โห22คูณ117 บาทครับเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เงินรางวัลก้อนโตเด้งมาแบบนี้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ขึ้นมาที่รางวัลเงินเมกะแล้ว โอ้โห super mega ที่ 2,700 กว่าครับโอ้โหเงินรางวัลรวม 3,630 บาทนะฮะจากทุน400 บาทเท่านั้นวันนี้โอ้โหก็ฝากไว้ด้วยครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้เฮียแฟร์ด้วยแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ